ฟังด้วยค่ะฟัง
ฟังด้วยทูจ้าด้วยครับทูจ้า
น้ำด้วย ใส่น้ำด้วย อุปบ้า
อ่ะพี่สายฟ้าพี่สายฟ้าครับ
สองมือสองมือ
นี่
สองมือ
ฉันคนตรงนี้ดีกว่า โอเค ต้องแตกกันนะ แม่ดูนี่
อ่ะไปไหนละ
ยายใช้เนยแทนนะคะ ใช้เนยแทนน้ำมัน แล้วก็ขอนมด้วย
จะไปเลยนะ
มันยังเช้าอยู่ครับพี่พาครับ
ค่ะ ถ้าจะให้ นิ่มๆ ก็ใส่เยอะหน่อย อันนี้หลานชอบนิ่มนะคะ หลานชอบนิ่มไปเลย หลานชอบนิ่มก็เลย ใส่แบบ เอากี่ฟองดี
คุณพายุจะเล่นน้ำแต่เช้าเลยไหวอะน่ะ
โอ้ยไม่ไหวยายลงไม่ไหวนะคะ เพราะว่ายายหนาวค่ะ
เติม
มันจะ
มันเหลวไปใช่ไหมคะ
กลัวมันไม่พอกิน
ไอ้ยายเพราะว่าเดี๋ยวเติมเอา เช้า กินไม่ลง
แค่นี้นะ
อืม
ทำไม
โอ้ยตายละ อะไรเนี่ยยาย
หกจ้า
ซดไหม ซดไหม ยังเอาช้อนออกเอาซดเลย
จะไม่ใส่เยอะ
แล้วก็ไปกินขนม
นี่ไงนมปัง ถ้า เราลงกระทะนะมันจะน่ากินกว่า
อร่อยแล้วยายเนี่ยอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วใช่ไหม
เนี่ยพอแล้วเนี่ยแค่นี้พอ
โอเค
ถ้าเราพอแล้วเราจะใส่ไปเนี่ยมันยิ่งความร้อนมัน
ได้นะอร่อยนะ
เก่งมาก
ของนาย
กินไม่หมดกันหรอกเชื่อป่ะ ชะนี
กินไม่หมดก็ไม่เป็นไร ยายไม่ว่าอะไร แต่อันนี้เรายังไม่ได้อุ่นเลยไอ้เบคอนเรา
อ่ะ
อุ่นไหมอุ่นไหม อ๋อนี่ ทำให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ไม่รู้ของใคร ของที่กำลังจะมาค่ะจะครบ